คำเดียวไปเลย ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก ข้ามกินหลายคำ <laughs> โอ้ยสุดยอด ล้นซ้อนครับผม <laughs> มาพี่น้อง คำสุดท้ายครับผม <laughs> พี่น้องว่าจะเข้าปากหลุมวะ อึ่งหมักแดงครับผมนะฮะต้มแซ่บๆเลย ครับสวัสดีพี่น้องนะฮะทุกคนทุกคนครับผมนะฮะบ่ได้อย่างมากมายดอกนะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่รู้แต่ว่าเดือนมิถุนา <laughs> เมืองน้ำข่าวจันพานครับผมนะผลพวงของฝนตกได้ตกดีบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะมื้อนี้ก็ได้เป็นอึ่งหมักแดงนะฮะมื้อนี้ผมจะต้มอึ่งหมักแดงให้พี่น้องได้เมืองแซ่บๆนะครับแล้วก็ได้อึ่งเผามา 3-4 ตัวครับผมบ่ต้องอย่างมากมายดอกเอา ตะไคร้ใส่ลงไป ตะไคร้หอมแดงสูตรเกาพี่จ้า ใบมะกรูดพร้อม อะ ตะไคร้หอมแดงใบมะกรูด บักพริกหวานลงไป เอา ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกเมื่อเนี่ย ตะไคร้สูตรยองยองคือเอา <laughs> อะปรุงเลย ปรุงไว้ก่อน แป้งใส่ลงไป ไอโอดีนใส่ลงไป ใส่เกลือไอโอดีนพร้อม <laughs> มื้อนี้นะบอกไปเลยว่า มายกสะดุ้งพร้อม <laughs> มายกสะดุ้งพร้อมนะเขาสิเอา อึ่งไอ อึ่งเผาลงก่อนนะพี่น้องแล้วมันมีประมาณ4-5 ตัวนี่แหละ เขาจะเอาอึ่งเผาลงก่อน เพราะอย่างว่าตีเพราะว่าอึ่งเผาเนี่ยมันสุกยาก มันเปื่อยยากเดี๋ยวอึ่งหมักแดงมันเปื่อยแป๊บเดียวเอาใส่ทีหลัง เดี๋ยวเอาใส่ทีหลังเด้อ ต้มกินแซ่บๆ โอ้ ปิดฝาหม้อเข้าไปเนี่ย เอา ฝานี่แหละใส่ฝาหม้อกันเลยเอา ทาไปเลยพี่น้องนะฮะทาจากโดนเติบ นะเดี๋ยวให้อึ่งมันสุกจากประมาณ จาก 70% นะให้มันสุกไม่ต้องให้มันเปื่อยนะฮะแล้วเราค่อยสิเอามาเอาเขียดบักแดงใส่นะฮะแล้วมันค่อยสิสุกพร้อมกันพอดีนะพี่น้องถ้าติดตามมันก็แล้วกันนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกโอ้ เมืองน้ำพี่น้องเมืองน้ำครับผมโอ้ มีแหงเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย เย็นดีนะพี่น้องนะฮะ บรรยากาศสดๆตอนเนี่ย นะคือเวลาหน้ามันมาแบบเนี้ยนะฮะปลามันก็จะ ขึ้นนะฮะปลาก็จะขึ้นมาโอ้เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวผมจะจับปลาพี่น้องในเมืองนะ ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องนะฮะเดี๋ยวถ้าติดตามนะครับเดี๋ยวให้มันฟดให้มันนั่นก่อนเดี๋ยวให้มันฟดให้มันสุกดีๆก่อน นะแล้วก็ทำมาหาเมืองครับผมกินแบบบ้านๆแหละมือเนี่ยนะ <laughs> นะพี่น้องนะฮะหลังจากที่เขาต้มมาสักพักครับผมนะฮะตอนนี้ ฝาหม้อผมไปแล้ว <laughs> ฝาหม้อผมไปแล้วครับผม นะฮะอึ่งค่อนข้างที่จะเปื่อยแล้วเฮาสิมาเอา นะฮะอึ่งบักแดงใส่ครับผม เอาอึ่งบักแดง อึ่งบักแดงมันเปื่อยไง เอาใส่ลงไป ใบมะขาม ใส่ลงไป แต่ว่าเฮาใส่ตอนพร้อมเนื้อมือเนี่ยเด้อ เอา มันสิพอดีพี่น้องนะฮะมันสิพอดีกันเลย นะ เดี๋ยวให้มันหมอฟดอีกรอบนึงเลยพี่น้องนะโอ้ยควันนี่กันเลยเนาะ เดี๋ยวให้หมอฟดอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็มาทามึงกันแล้วกันนะว่าเขียดบักแดงเขานะครับมันสิแซ่บซ้ำแดนะพี่น้องไม่ต้องอีหยังมากมายดอกนะฮะอึ้งสดๆอึ้งไข่ๆ โอ้ ติดตามครับผมเรียบร้อยครับผม <laughs> ต้มอึ่งต้มอึ่งมือนี่ ต้มเองกินเองแซ่บเอง อึ่งบักแดงเขาอยู่ใส่ล่ะ เออ อึ่งบักแดงเจ้าอยู่ใส่มาอยู่นี่อึ่งบักแดงนะ นะ ยำอึ่งบักแดงแซ่บๆมึงดูมือเนี่ย เอา โอ้หมอไงพี่น้อง น้ำแห้งมืด เอา ตัวอย่างมากมายดอกเอาลอยอยู่แถวนั้นละ <laughs> อย่าลอยหนีเด้อ เอา มาพี่น้องมา แซ่บน้ำกัน เราล้างมืออย่าบาดก่อนมือเปื้อน เราล้างน้ำกินครับผม เอา มันเป็นเขาไปถึงงามบ่ <laughs> จานครับ มันจานพี่น้อง เดี๋ยวพิสูจน์ทราบกัน ว่าในท้องมันมีอย่างบ่ นี่ คือก็นะบ่ต้องอย่างมากมายพี่น้องมึง โอ้คือสิ เป็นรอบที่แบบรอบที่ล้านน่ะ เข้าจานพี่น้อง ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก ไข่เน้นๆ ถือว่าน้ำนะฮะที่มาเมื่อนี้นะฮะถือว่ามันมาซ่าโดยปกติพี่น้องนะครับซึ่งปกติมันจะมาช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาแล้ว ถือว่าแรงนะถือว่าแรงครับ พี่น้องอยากเห็นแม่ผมปะ ยายหวีแม่ผมกำลังเงียบสะดุ้ง <laughs> ไม่ต้องอย่างมากมายดอก ภัตตาคารบ้านทุ่งของแท้แบบนี้พี่น้อง มันมีดินนะ พี่น้องมึง ดู มัน โอ้ยมีดินพี่น้อง แค่ผลวันบ่มีดิน อันตรายอยู่ คำเดียวไปเลย ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก ข้ามกินหลายคำ <laughs> โอ้ยสุดยอด ล้นซ้อนครับผม <laughs> มาพี่น้อง คำสุดท้ายครับผม <laughs> พี่น้องว่าจะเข้าปากหลุมวะ อื้อหมักแดงครับผมนะฮะต้มแซ่บๆเลย